เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงลักษณะของคนประเภทต่อไปนะคะ ก่อนหน้านั้นครูซูซานได้พูดถึงลักษณะของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอก ก็คือจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะจำกันได้หรือเปล่าคะที่เป็น extrovert กับ introvert ที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันอยู่ทุกๆวันนี้นะคะครูซูซานจะขอย้อนกลับไปแบบเร็วๆเลยนะคะ extrovert ก็คือจะเป็นคนที่ลักษณะเปิดเผย ช่างพูดช่างจำนันจาทำอะไรก็จะเปิดเผย open เข้าถึงง่ายนะคะ กับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนลักษณะ introvert นะคะ ที่ชอบแบบว่าเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวชอบอะไรคือคนเดียวไม่ชอบสังคมนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ที่กำลังฮิตกันทุกวันนี้นะคะ ที่แบบว่าเป็นคน introvert นะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ฉัน introvert นะคะ อย่ามายุ่งกับฉันนะคะนะคะ โอเค ต่อไปนะคะครูซูซานจะมาพูดถึงลักษณะของคนนะคะ ที่เป็นลักษณะของการเชื่อมโยงในเรื่องของความคิดความเข้าใจนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าพูดถึงสไตล์การทำงาน หรือว่าพฤติกรรมในการที่เขาจะกระทำอะไรต่างๆนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองขั้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้วตรงกันข้ามเหมือนกันอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูคนประเภทแรกนะคะ เราเรียกว่าเป็นคนที่เป็น sensor หรือว่าเป็นคนที่จริงจังมากนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจริงจัง เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ เวลาที่ทำงานหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป๊ะปังวังเวอร์อลังการมากนะคะ คือจะมาบอกว่า ไม่ต้องใส่อะไรแบบจินตนาการไปเลยค่ะ ต้องการอะไรก็คือต้องบอกไปเลยนะคะ ชัดเจน ตรงประเด็น แล้วก็ต้องการอะไรที่แบบ ตรวจสอบได้จริงจัง จะมาบอกว่าเอ่อหนึ่งบวกอะไรเท่ากับสองไม่ต้องเลยนะคะ ก็คือถ้าจะสั่งอะไรการอะไรเขาเนี่ย เขาจะต้องเป๊ะแล้วบอกไปเลย สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้พนักงานหรือว่าเซลล์ท่านนี้นะคะทำยอดขายได้สองล้านบาท ก็บอกไปเลยค่ะ คุณ เอ ต้องการที่ต้องการยอดขายสองล้านบาท เดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะโฟกัสไปเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจเลย เขาจะไม่มานั่งจินตนาการอะไรเลยค่ะ เขาจะลงมือทำแล้วเขาก็จะวาดพื้นที่เลยค่ะว่าโอเค เป้าหมายของฉันคือสองล้านบาท ฉันจะต้องทำอะไร เขาจะต้องเขียนเป็นหลักการเป็น step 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 เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ เขาจะไม่มานั่งเพ้อฝันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะโฟกัสอยู่กับมัน คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ แล้วก็ลักษณะที่เราจะเห็นกันง่ายๆนะคะ ว่าเราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ก็คือเวลาที่อ่านหนังสืออะค่ะ เราจะต้องอ่านทุกตัวอักษรไล่เรียง ไม่มีการข้ามไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนประเภทนี้หรือว่าการทำงานการใช้ชีวิตจะเป็นแบบนี้ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ครูซูซานจะมาพูดถึงคนอีกลักษณะหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็น intuitive นะคะ โอ้ accent อาจจะดีเกินไปนิดนึงนะคะ โอเค หรือว่าเป็นคนที่ช่างจินตนาการ เห็นไหมคะ มันจะตรงข้ามกับคนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ คนประเภทนี้จะเป็นอะไรนะคะ เป็นคนที่แบบ หลักสังเกตง่ายๆเลยค่ะ คิดอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเลยค่ะ บางทีนะคะ ทำเรื่องนี้อยู่นะคะ กำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ อุ๊ยตายหยุดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ข้ามไปคิดเรื่องอื่นค่ะ สักพักหนึ่ง เพ้อเจ้อเพ้อฝันค่ะ กลับมาใหม่ เอ๊ะ เมื่อกี้ถึงเรื่องไหนแล้ว คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่เรียกว่า intuitive นะคะ หรือว่าเป็นคน N นะคะ ในภาษาที่แบบง่ายๆ เขาเรียกเป็นคน N นะคะ แล้วก็เวลาที่จะทำอะไรเนี่ย เขาก็จะตื่นตาตื่นใจ แล้วก็เป็นยังไงคะ คนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นคนที่จริงจังมากนะคะ แต่คนอันนี้จะเป็นขั้วตรงกันข้ามเลยค่ะ เพ้อฝันก่อนเลยค่ะ เช่นถ้า คุณเอ พี่ขอยอด สองล้านบาทนะคะ สิ้นเดือนนี้ เอาละค่ะ คนประเภทนี้จะเป็นยังไงคะ เพ้อฝันเลยค่ะ นั่งจินตนาการเลยค่ะ โอ้ สองล้านบาท ฉันจะทำยังไงดี โอ้ ถ้าได้ สองล้านบาทมา จะนั่งจินตนาการก่อนเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเพ้อฝัน โอ้ ถ้าฉันได้ยอด สองล้านบาทเดือนนี้นะ ค่าคอมมิชชั่น ฉันจะได้เท่าไหร่ ฉันจะไปทำอะไร เนี่ยแหละค่ะ เขาจะคิดจะจินตนาการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะต้องไปหาลูกค้าคนนี้นะ ลูกค้าคนนี้จะต้องซื้อ คือภาพในหัวของเขาจะเป็นขั้วตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนให้ความสำคัญกับอดีตอนาคตนะคะ ก็คือจะคิดย้อนไปเมื่อตอนอดีตนะคะ เป็นยังไงอนาคตเราจะทำยังไง ถ้าเกิดฉันเคยทำได้ อุ๊ย เดือนที่แล้วฉันก็ทำได้ สองล้านเนาะ เพราะฉะนั้นหัวหน้ามาสั่ง โอ๊ย สองล้านจิ๊บจิ๊บสบายมากเลย นั่งคิด โอ๊ย อนาคตเนี่ยนะ ถ้าฉันจะยังไงดี ถ้าได้ สองล้านบาททำยอดมานะคะ คือเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่ เราเนี่ยพูดอะไรนะคะ กับเขาเนี่ย เราต้องพยายามจับดีๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะพูดสเปะสปะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ครูซูซานพูดมานะคะ ก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมคะว่าครูซูซานเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะว่าที่ครูซูซานนำมาแชร์นำมาพูดเนี่ยมันตรง กับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นนักจินตนาการบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ intuitive มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นศัพท์ใหม่ที่อาจจะเป็นที่นิยมต่อไปก็คือฉันเป็นคน Sensors ฉันเป็นคนที่ intuitive นะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะว่าคุณเป็นคนลักษณะไหนจริงจังหรือว่าจินตนาการ แต่สำหรับครูซูซานแล้ว น่าจะรู้นะคะ จินตนาการล้วนๆเอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยครูซูซานจะมาพูดถึงลักษณะของคนนะคะ ต่อไปก็คือเราจะมาพูดถึงในลักษณะของการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆ และเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะ ว่าถ้าพูดถึงลักษณะของการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย